ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมาอัปเดตว่านสบู่ส้มให้พี่น้องเบิ่งครับพอดีเพิ่นออกดอกให้เห็นเนาะครับก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งลักษณะดอกของเพิ่นครับ ผมก็เคยไปลงไปแล้วครับคลิปหนึ่งเนาะครับสำหรับว่านสบู่ส้มครับ อาจมีบางท่านอยากเห็นดอกของเพิ่นครับก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ เป็นคลิปสั้นๆครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับ ส่วนลักษณะอิหยังต่างๆ ผมก็ได้ เว้าถึงรายละเอียดเพิ่นแล้วครับสำหรับคลิปก่อนเนาะครับคลิปนี้ก็สิบ่ได้เว้า อิหยังมากมายครับ ครับเราก็ มาเบิ่งครับว่าดอกเพิ่นเป็นลักษณะใดเนาะครับ ครับนี่ก็คือส่วนที่เพิ่นออกดอกครับ เพิ่นก็สิมี ดอกเล็กๆครับ เป็นการแทงขึ้นมาจากลำต้นของเพิ่นครับ แล้วก็สิมีดอกสีขาว ตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ครับก็จัดว่าเป็นว่านที่ดีที่เด่นในเรื่องคุ้มครองป้องกันครับสำหรับว่านสบู่ส้มเนาะครับ ป้องกันสิ่ง อาถรรพ์สิ่งอัปมงคลต่างๆครับ กันเสนียดจัญไรทั้งปวงแล้วครับ กันสิ่งบ่ดี บ่ให้เข้ามาใกล้บ้านเฮือนของเฮาครับปลูกไว้หน้าบ้านหน้าเฮือนก็ถือว่ามีคุณมีประโยชน์ครับ เป็นทั้งไม้ประดับที่มีความสวยงามแล้วก็ มีคุณประโยชน์ทางด้านความเชื่อครับ ถือว่า เป็นว่านที่ดีอีกชนิดหนึ่งครับ ทุกมื้อนี้ก็ถือว่าคนนิยมเล่นเป็นไม้ประดับหลายกว่าครับสำหรับว่านสบู่ส้มเนาะครับ เพราะว่าใบของเพิ่นก็สามารถอยู่ได้ตลอดทั้งปีครับ เพิ่นสิบ่ได้ยุบโต ตามฤดูกาลเนาะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์ของเพิ่นก็สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายครับ ก็คือหักเอาลำต้นของเพิ่นละครับ ไปปักชำก็สามารถเจริญงอกงามได้เป็นกอไม้ได้ง่ายครับ แต่ว่าการปลูกก็อย่าให้น้ำ ขังหรือว่าแฉะเกินไปครับ แต่ว่าก็เป็นว่านที่มักความชุ่มชื้น แล้วก็มักแสงแดดเพียงรำไรครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ เราก็สามารถนำไปปลูกเป็นไม้ประดับได้ครับ ครับพี่น้องก็คงได้เห็นลักษณะดอกของเพิ่นแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็สิบ่ได้ พาเบิ่งหลายครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ